ดวงอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าครับ ที่หาดพระแอะครับ สวนสาธารณะบ้านพระแอะ ลงจมน้ำไปครึ่งเลยครับ นู่นครับ นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวหนาแน่นมากครับ เยอะมาก กำลังลงไปในเลเลยครับ กำลังจะลงจมไปเรื่อยๆ แล้ว มีคนลากหมึกด้วยครับ นู่นครับ ลงไปในน้ำ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นนะ มันกลืนลงไปในน้ำเลยครับ กำลังจะลาลับขอบฟ้าไปแล้วครับ นิดเดียวเลยครับ ติดอยู่นิดเดียวเลย <laughs> กำลังจะลาลับขอบฟ้าไปแล้ว จมไปแล้วครับ จมไปแล้ว ไม่รู้มันไปตกที่ไหนนะครับ อยากรู้นะเลยผมว่ามันไปจมลงในน้ำ ไปจมลงตรงไหน หมดแล้วครับ สูญลงไปในน้ำแล้วครับ ดวงอาทิตย์ นี่ครับ นักท่องเที่ยวหนาแน่นมากครับ เกาะลันตาปีนี้ฝรั่งเยอะมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ จะพามาชมที่ท่องเที่ยวสวยๆ งามๆ อีกครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ